แน่นอนครับบางคนเขาก็หอบไอ้นี่ไง
อ่า
ชิมช็อปใช้ไปด้วย
อืมถือใช้สิทธิ์เอาถือมือถือไปใช้
อืม ใช้สิทธิ์กันไป
แพ็กเกจนี้ไปเลยฮะแล้วก็หวังจะไปใช้เงินที่ได้
สิทธิ์อืม อืม อืม
ใช่
ลงทะเบียนไว้ตามที่ ลงไว้แล้ว
ให้
ครับ
ว่าจะไปใช้ที่ไหน
ใช่ไปก็ไปให้ตรงจังหวัดที่ตัวเองลงทะเบียนนะ
ครับ
เออเออ
นี่ฮะนี่ครับนี่ไปจับจ่ายซื้อของ ในท้องถิ่นเนี่ยนะของฝาก อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเงินก็จะได้กระจายไปยังชุมชน
แต่ ใช่
ชิมชอบใช้เป็นไงนะจอมฮะ
ครับ อย่างของ ทางคุณละวันละวันลนแสงสนิทนะฮะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจเปิดเผยว่า ช่วงบรรยากาศในการจับจ่ายช่วงชิมช็อปใช้เนี่ยนะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากเลย เออหลายหลายที่เลยว่าโดยเฉพาะร้านอาหาร เนี่ยที่เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ร้านอาหารเนี่ยจะเป็นหลักเลยของคนที่ไปใช้ เพราะว่า1,000เนี่ยไป
มันกำลังดีไงมื้อหนึ่งนะ
กำลัง มื้อหนึ่ง
4-5 คน1,000 นะ
ใช่ครอบครัวหนึ่งอ่ะไม่ประมาณสัก1,000ไม่หรือบางครอบครัวใหญ่หน่อยก็อาจจะเกินหน่อยเกินหน่อยก็จ่ายเพิ่มไปเท่านั้นเอง
ครับ
เออ ก็ คนไปใช้สิทธิ์เยอะแล้วก็แต่ว่าเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมันมี ประเด็นเรื่องคนเนี่ย ไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยประมาณ200,000กว่ารายตรงนี้เนี่ยอาจจะสิทธิ์ตรงเนี้ยก็จะกลับคืนไปสู่รัฐบาลนะ
อ๋อเหรอเอาแล้วเขาไม่เพิ่มใหม่เหรอ
อืม ก็เดี๋ยวไปว่ากันในเฟส2
อ๋อ
อืม
นี่ฮะแล้วก็
ครับผม
มีแนวโน้มว่าคนเนี่ยจะ เขาเรียกว่าประชาชนเติมเงินใส่กระเป๋าที่2มากขึ้น หมายความว่าไม่ได้ใช้เงิน1,000ที่รัฐบาลให้อย่างเดียว
อืมอืม
ครับ
ก็ไปใช้ที่ไอเตรียมที่จะไป cashback อะ
cashback
อืม
cashback กลับคืนมาเนี่ย
ไปจ่ายไปใช้จ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีเงินคืนในตรงนี้
อืม
15% แต่ไม่เกิน 4,500 บาท
15% ใช่
อันนี้ก็จะได้เหมือนกัน
ใช่
อันนี้ก็คือก็แน่นอนอ่ะเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย
อืม
1,000มันไม่พอหรอก
ครับ
เติมน้ำมันก็หมดละใช่ไหมก็แสดงว่าเงินมัน
ครับ
ใช่
ก็
อืม
สะพัด
ใช่
ก็น่าจะเข้าเป้านะที่รัฐบาลเขาวางเรียกว่าวัตถุประสงค์ไว้เนี่ยนะ
อืม แต่เรื่อง cashback เนี่ยบางทีบางคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
ยังไงฮะ
อย่างผมเนี่ยผมนั่งฟังมารอบนึงแล้วผมยังไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
จริงๆต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญมาบอกอธิบายง่ายๆหน่อยว่าไอ้ cashback เนี่ย
เอ้า
มันจ่ายไปแล้วเนี่ยเราสำรองจ่ายไปก่อน
ใช่
เนี่ยแล้วเราไปเอาคืนยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาจะคืนมาไงเขามาคืนในกระเป๋าตังค์
อืม แล้วพอคืนมาแล้วเนี่ย
แล้วก็เราก็ใช้ได้สูงสุดเนี่ยที่จะคืนเนี่ยคือ
อ่า
4,500 บาท
และไอ้เงินที่คืนมาเนี่ย
30,000ใช้ไป
อ่าอ่า
คุณใช้ 30,000 เนี่ยคุณได้คืนในกระเป๋า
อืม
4,500 บาท 15% แต่ถ้าเกิน
และไอ้เงิน
30,000 เนี่ยไม่ได้เขาขีดเส้นแค่
อ่า
30,000
ไอ้4,500 บาทที่คืนมาเนี่ยเราจะไปใช้ยังไงมันถึงมันเข้าอยู่ในบัญชีเราสามารถไปเบิกได้เลยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ เราก็ไปใช้เหมือนกัน
อ
ไปใช้เหืมือนกันนี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเงินมันก็จะได้ออกจากกระเป๋าเราไป
ม
อืม
30,000 ไง
อืมอืมอืม
นี่แหละ
แต่ตอนย้อนกลับ 4,500 เนี่ยก็
ก็เข้ากระเป๋าที่สองเหมือนกันในระบบเหมือนกัน
ก็กลับคืนมา
อันนี้ก็เป็นอยู่ในบัญชีเลย
ครับ
อืมก็โอเคโอเค
นี่ฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลเขาวางไว้นั่นแหละนะครับอยากให้เงินออกจากกระเป๋าเรานะเพื่อที่จะไปเรียกว่ากระจายไปสู่ท้องถิ่นต่างๆได้นะฮะร้านค้ารายย่อยอะไร
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่
ต่างๆอย่า
โอ้เขา
เห็นมี
ไปใช้
บอกร้านค้ารายย่อยบางร้านเนี่ยที่ต่างจังหวัดยอดขาย5,000ถึง10,000กว่าบาทเลยนะต่อวัน
โอ้เยอะนะ
ใช่
โอ้โห
โดยเฉพาะแถวสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย เงินสะพัดมาก
วันละหมื่นนี่เดือน300,000เลยนะ
ใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เยอะทั้งเดือนหรอก
มันไม่ได้ทุกวัน
มันก็เป็นช่วง high season ช่วงเที่ยวประมาณนี้นะครับ
เออ อืมก็ช่วงนี้แหละ
นะครับ
แต่ก็ดีครับถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกันได้ในระดับหนึ่ง
คุณไปใช้มาหรือยัง
ผมเ
ไปใช้มายัง
ไม่ใช้ครับ
นี่ยเคยนะผมไม่ได้ลงทะเบียนนะ
ผมก็ไม่ได้ลงผมลงไม่ได้ครับ
เหรอฮะ เอ้าเหรอ ผมใช้แล้ว
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพยายามลงแล้วไม่ได้ไม่ใช่นะไม่ได้ลงเลย
อ่า เหรอ
นะฮะ
อ้าว
มีไอ้เติ้ล
อ๋อ
พยายามลงทั้งวันทั้งคืนจนมันได้
เออ
ไอ้เติ้ลรีไลท์เรา
อ๋อ
ของผมนี่ก็พยายามเหมือนกันนะ
ที่ตาเป็นหมีแพนด้านะ
เออ
นั่นแหละ
อ๋อ